ครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดซกเล็กใส่หมูครับผม ใส่หมูต้มเดี๋ยวสิมาซอยครับ ตัวนี้เป็นหัวใจ หัวใจนี่หัวใจงัวเด้อพี่น้องหน่อยหนึ่งตัวนี้เป็นไข่หำงัวครับ สิมาผสมผสานกันเอา ทางนี้เป็นเลือดคั่นลงหั่นครับผมคั่นใส่น้ำอุ่นแล้วก็ ตะไคร้ครับผม ทุบๆคั่นแล้วก็กรองออกพี่น้อง กรองอย่างดีครับ นี่ แล้วเราสิมาซอยเลย มาซอยหัวใจก่อนเลยครับ ซกเล็กพี่น้องเดือดก็เดือดงัวครับผม <laughs> งัวกับหมูผสมผสานกันเลย มื้อนี้น่าสิได้นั่งกินผู้เดียวก่อนครับเพราะว่าแม่เลาบ่อยู่ เพิ่นไปส่งของพี่น้อง ลุงเพิ่นก็จักสิได้ออกมาบ่ได้ออกมาคือกันครับ เพิ่นเฮ็ดงานวันเสาร์มื้อนี้ นี่ครับไข่หำวัว ย่างก็แซ่บเด้อพี่น้องไข่มัน ใส่ ก็ต้องพอดีเลยครับ นี่ละ ตีมันมันครับผมแล้วทิ้งซะ ทิ้งครับผม ต้มนี้ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ ตะไคร้ครับ มันทิ้งก่อน
หนอหลอกนอนเลย
ผักก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุดยอดครับ พวกนี้ก็สิเอาไปจิ้มแจ่วครับผม นะครับปรุงเลยพี่น้อง ใส่พริกครับผม ตามด้วยผงนัวครับ
ว่าปิดที่เรากินข้าวแล้วเด้อ เรากินแล้ว
ใส่เกลือลงไป ใส่หน่อยกันครับแล้วก็น้ำปลา บักนาวครับผม ทั่วปนอบักนาว แจ่วเห็ดเรียบร้อยครับ ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วหอมๆ ผักนี่เขาใส่ทีหลังครับใส่เดือดก่อนก็มาซีมก่อน หอม อืม เจ้าครับ รสจะจัดจะหน่อยครับ นี่แหละครับเอิ้นซกเล็ก บ้านผมเอิ้นซกเล็กครับผม ลอยเลือด โอ้คิดถึงลุงแล้วเด้เนาะคนมาก็จะสดจูดจูดโดนนี่ ผักนี่ครบครับผมหอมเป้ขมิ้เด้อพี่น้อง สะระแหน่ต้นผักซี ต้นหอมครับขาดแต่หอมหัวหน่อย หอมหัวครับแต่ว่าต้นมีอยู่ ลูกโดดเดี๋ยวหาลูกโดดอีกเบิ่งครับหาลูกโดดให้แน่นะในฟีด ตู้นี้คือบ่เห็นวะ โอ้ยหอม
ตันดังแล้ว
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปผักแพ้วครับผมเขาก็ถักใส่ผักแพ้วเดี๋ยวไปเก็บผักแพ้วมาก่อน สิได้ถึงหาใบหัวบูข้างนอกมันเย็นนะครับ นี่ครับได้ซ้ำแล้วพี่น้อง <laughs> มันแห้งครับ เขากันคักเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ผักแพ้วนี่ หอมตอนนี้กันเลย สะระแหน่ ตัวปลูกอยู่ในห้องจริงดิแล้วพี่น้องมาใส่ข้างนอกก็แห้งคือกันนี่แหละ เมื่อคืนใส่ เหยื่อสามสี่ปอง ส่งเป็นหวัดเลยพี่น้อง อืม โอ้ ครับ อืม ครับ ไปเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆในกันครับผม สีสันครับ น่ากินวะครับ นี่ ผักเฮามีบักเขียมีบักแตงมี อันนี้นะครับสตอ ผักซี่แล้วก็ต้นนี้ผักอันนี้ครับผม ผักสไลด์ครับผม ต้นนี้ก็น่าสิเป็นหน่วยสไลด์ครับ เพราะผมปาดออก มาครับแซ่บๆในกันครับผม มาครับผมแซ่บๆในกันครับ
ต้องน้ำจิ้มตำมันแม่ แรงก่อน
เหลืออยู่สองพวง
ไปแล้วนะไปสิ เป็นอย่างวะ เลือดเลยบาดอีหยังเนาะ ไม่รู้เดินมาถึงมันลึกเลย
อย่างอย่าง
อย่างแล้วออก
ครับ เออ อืม เอาลงไปครับ อืม
ไม่มาเลย
มาไปแล้ว มาแล้วพี่น้องเอง สดเดือดเหมือนกันครับ อืม อืม ไม่ครับวันเสาร์ครับผมแต่ว่าอากาศฝนตกครับ
บังกลละบังกลชาชาชา
หืม พาเข้ามา
เอาเลยเป็น
พี่น้องเสียมาเนี่ย หืม จะไปไหนอีก หืม ไปทำมา แล้วเจดูอยู่บ่ เฮ้ยเจโน่ เจโน่ เอาเจดูไหม หืมเอาไว้ไปให้เอาเจด้วย อืม อืม เผื่อครับแต่ว่าขันกินหลายๆคนยังขาดเลย อืม หืม อืม อืม ออมมึงเนี่ยเนาะพี่เนาะออมใส่เอียนครับผม รู้สึกขม บุลุยดีครับ
จิมมี่ได้น้ำมันแล้วบ่
จะไปแล้ววะ
อ่าฮะ
พุชิ มาพี่แล้วเนาะ อืม เดี๋ยวขอม เขาเปลี่ยนไม่เอาตัวนั้นให้เราเจอนะ
อะไรห้าเจ็ด
อืม
เอาใส่ถุงเหรอ
อืม
ตักเหรอ
อืม เอาถุงออกดีนะ ไม่ป้าเปียวถุงออกให้
ถุงอันไหน ถุงสีอะไร
ตอนนั้นก็ได้ถุงเล็กก็ได้
นี่
อืม ไปไหนวะกูเสีย
หนึ่งคู
ทางมาอมแล้วเอาขึ้นไป
เฮ้ เฮ้
ตุ้ยกัปตันคือเขาพี่น้อง เออกินยากันยังสิกินคือเขาว่าเราก็ได้ <laughs> คือ สั่นเลยพี่น้อง สั่นเราหรือสั่นเย็นข้างนอกนะ เอาใส่ถุงที่น่ะ
ถุงอยู่ไหน
หืม
โอเค
เดี๋ยวไปมึงกี่ก่อน
ใช่แบบนั้น ใช่แบบนี้แล้วก็
หืมนั่นไงที่เรา เปิดน้ำเย็นมาให้หน่อยเอามาเนี่ยป้าเปิดตักเองเอามา เปิดน้ำเย็นมา จิโน่ไปทำอะไร
ฮะ
จิโน่ไปทำอะไร
เล่นกับพี่ไหม
โอ้ทำไมไม่ดูของตัวเอง
ไปดูอันนี้ตู้ปลาเจ๊
หืม
ไปดูตู้ปลา
เอามาไม่เห็นหรอ จับดี
มัน ชอบ
จับเป็นบะถุงเดี๋ยวโอ้ไปเป่าทำไมโอ้
ดมยาง เอาเยอะ
เอาถุงยางมา
อะไรยาง
เออยาง
ฮะ
ยาง ที่แบ่งไปให้น้อง
Trust
เอาถุงมาใส่
ที่น่าสีเดิมไป
เอาน้ำมา เอาไปขาดรถจีโน่แล้ว
Hey, Gucci Gucci Gucci
เอาครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำเด้อพี่น้องนะครับ แซ่บๆนะครับ เมื่อแรกเราสิมาต่ออีกคือเก่าแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม